วันนี้มาดูแนวทางการแต่ง Honda Mobirio นะครับสำหรับพ่อบ้านสายซิ่งนะครับจัดทรงโหลดนั่งเต็มคันได้ปกติ แล้วก็อยากได้ล้อกับเบรกชุดใหม่นะครับเลยเลือกเป็นสเต็ปล้อโช้คสตรัทแล้วก็เบรกแต่งนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นล้อ Spoon Gen สอง เป็นมิติก้านยกหลบเบรกไม่อยากลอง spacer นะครับก็เลยเลือกเป็นงานของโลต้าสเปคกรอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟเซ็ต สามสิบห้า เป็นล้อเบา flow forming นะครับโช้คสตรัทลูกค้าตั้งงบไว้โจทย์ไม่เกิน สองหมื่น ได้ feeling นุ่มหนึบกระชับ แล้วก็เป็นสเปคตรงรุ่นของ Mobirio นะครับนั่งเต็มคันได้ปกติเลยเลือกจบเป็น Emotech ตัว supreme max นะครับผมเบรกลูกค้าอยากได้เบรกใส่กับล้อขอบ สิบห้า ก็เลยเลือกเป็น เอ พี เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ สีเขียวมะนาว มีสายถักขาอุปกรณ์ผ้าเบรกจานเบรกมาให้ครบเซตนะครับสามารถเลือกสีเลือกลายจานได้ พร้อมติดตั้งไล่น้ำมันเบรกให้ครบจบนะครับน็อตล้อ hub link ปลอกกันสั่นจุ๊บลมเราแขนไม่ครบนะครับลูกค้าใส่กับตัวยางเดิมนะครับเป็นตัวโยโกฮาม่าบูโอ จี ที ไซส์ขนาด หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบห้า นะครับเพราะว่ารถที่เป็น เจ็ด ที่นั่งหรือ หก ที่นั่งนะครับอยากได้ท้องรถที่ใช้งานสบายนะครับโหลดทรงสวยได้ความนุ่มนวลก็เลยเลือกเป็นยางไซส์นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเบรกสีเขียวมะนาวนะครับเป็น เอ พี เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ สี่ pot ใส่เข้ากับจาน สองร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรลายจานเป็นลาย type สามนะครับลูกค้า config มาอยากได้ลายจานกับสีแบบนี้เพื่อให้ตัดกับตัวล้อสีดำทำให้ตัวเบรกโดดเด่นขึ้นมานะครับโช้คสตรัทลูกค้าใช้งานนะครับนั่งเต็มคันนะครับอยากบรรทุกผู้โดยสารได้เหมือนเดิมแต่อยากโหลดลงมาได้ทรงสวยใช้งานสบายไม่แข็งกระด้างเลยเลือกจบเป็น Emotech ตัว supreme max ที่มีความนุ่มหนึบกระชับกว่าโช้คเดิมแล้วก็ไม่แข็งกระด้างจนเกินใช้งานนะครับเป็นสเปคตรงรุ่นนะครับผมขั้นตอนการใส่ล้อไร้รอยนะครับแล้วก็ตัวน็อตล้อเวลาเราใส่เราจะใช้ในตัวถุงกันรอยอีกทีนึงนะครับเสร็จแล้วก็ทำการใช้ประแจปอ recheck เพื่อให้ไม่ให้เกลียวน็อตเสียหายนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าคันนี้ทรงรถ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วทรงรถหล่อประมาณไหนการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับผมล้อลูกค้าเป็น Spoon Gen สองนะครับเป็นสีดำด้านนะครับมิติยกหลบเบรกทำให้เวลาเราใส่เบรกแต่งแล้วไม่ต้องลอง spacer นะครับการยกหลบเบรกได้สวยงามนะครับเพราะว่า Mobirio ถ้าเกิดเราลอง spacer ยื่นออกไปจะทำให้ล้อยื่นออกนอกตัวรถทำให้เกิดอาการจ้ำติดซุ้มนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถสีขาวนะครับ Mobirio โหลดลงมานะครับลูกค้าอยากได้ทรงสวยนะครับใช้งานท้องรถไม่เตี้ยมากแล้วก็ fitment ซุ้มล้อระยะห่างให้มีระยะที่นั่งผู้โดยสารเต็มคันได้ปกติ แล้วก็ไม่ติดซุ้มนะครับคันนี้เลือกโหลดเป็นโช้คตัด Emotech ที่มีความนุ่มนวลในการใช้งานนะครับมีความหนึบกระชับไม่แข็งกระด้างกว่าโช้คเดิมมากจนเกินไปนะครับนั่งเต็มคันได้ปกตินะครับโหลดลงมามีผู้โดยสารนั่งแล้วก็ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ยางเป็นไซส์ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบห้า ทำให้ท้องรถสูงใช้งานสบายนะครับเข้าคู่กับตัวล้อ Spoon ที่เป็นสีดำรถสีขาวค่อนข้างตัดกันได้อย่างลงตัว แล้วก็โดดเด่นด้วยตัวเบรก เอ พี สีเขียวมะนาวทำให้ตัวรถดูโดดเด่นด้วยเบรกที่เวลาขับไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนมองที่เบรกเห็นเด่นแต่ชัดมาแต่ไกลนะครับผมก็เป็นแนวทางแล้วกันสำหรับคนที่ขับ Honda Mobirio รถสีขาวล้อตัว Spoon สีดำด้านนะครับตัดกันได้อย่างลงตัวสวยงามนะครับโหลดจัดทรงด้วยโช้คสตรัท Emotech เสร็จแล้วพาลูกค้าไปลอง test แล้วก็บอกวิธีการปรับหนืดของตัวโช้คนะครับก่อนส่งงานส่วน feeling โช้คนะครับใช้งานไปแล้วขาดเหลืออะไรก็มาปรับเซตได้ตลอดอายุการใช้งานนะครับผมวันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ